ทุกคนดูนี่ พอดีกำลังตั้งใจขุดรูหนูใหญ่เลย ฝีมือพอดีคนเดียวเลยนะเนี่ย ขุดลึกมากเลยเนี่ย มันได้กลิ่นหนูทีไรนี่มันอย่างนี้ทุกทีเลยคึก มีแรง ขยันมาก ถ้าช่วยทำงานทำการก็คงจะดีอะ ดู คงจะไม่ขาดอากาศหายใจใช่ไหมเนี่ย ขุดลึกขนาดนี้หอบ แหกแหกแหก ลิ้นมีแต่ดิน ดูหน้าพอดี โอ้ มีแต่ดิน ลิ้นก็มีแต่ดินพอดี ไม่เหนื่อยไง หืม เอาน้ำไหม โอ้โห ไม่น่าล่ะ ไปแย่งน้ำไก่ดื่มตลอด ที่แท้ก็มาขุดงานอยู่ที่นี่เนี่ยเอง แล้วก็ไปหอกแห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 กดื่มน้ำไก่ ไอเราก็นึกว่าร้อน เสร็จยัง เจอหรือยังพอดี ดูไปหาดมกลิ่นอีก ว่าแถวนั้นมีไหม เป็นไงพอดีมีกลิ่นอยู่ตรงนั้นไหม ทุกคนดูหลุมที่พอดีมันขุด มืดลงข้างล่างนู่นน่ะ มันขุดลึกอยู่แล้วน่ะ ไปนู่นเลย ขุดตั้งแต่ตรงนี้ น่าจะเริ่มขุดตั้งแต่แรกไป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 แล้วก็ทะลุทะลุแล้วก็มันก็ขุดข้างบนเรื่อยๆจนตัวมันเข้าไปได้ทั้งตัวแล้วเนี่ย เอาเข้าไป มีแรงก็ขุดไป งานการไม่ต้องทำ มาโดยพอดีขุดหลุมก็พอแล้วเนี่ย คงจะไม่ขาดอากาศหายใจใช่ไหมพอดี โอ้ยตั้งใจจริงๆ ไปหมด ปิดหูปิดตาขุดแล้วเนี่ย ไม่งั้นดินเข้าตาพอดีบอก หลับตาขุดอย่างเดียวเลย ดูทุกคนพอดีตั้งใจมาก หลังจากนั้นก็ถึงภารกิจเคลียร์ดินออก พอดีพอหรือยัง รางเขาอยู่ลึกเกินไปเองไม่ไหวหรอกมั้ง ไปเถอะ ไปดื่มน้ำไปพอดี ดูหน้าตาพอดี พอดี ดูน้ำลายหยดตึงๆแล้วเนี่ย โห ไม่ยอมย่อท้อพอดีบอกว่าพยายามอยู่ที่ไหน บางทีอาจจะเจอความสำเร็จก็ได้มั้ง ตั้งใจเกินไปแล้วทุกคน พอดีพอเหอะ เหนื่อยไหม ไปดื่มน้ำไป ลงไปได้ทั้งตัวแล้วนะ แต่พอดี ถ้ารูมันจะรังมันจะอยู่ลึกขนาดนี้ก็ พอได้แล้วมั้งพอดีเอ้ย ไม่ยอมพอด้วยไอ้พอดีบอก เวลาพอดีขุดเจอหนูนาใหญ่ๆนี่พอดีมันไม่กินนะ ต่อให้เราไปย่างเอาไปทอดมันก็ไม่กินนะ มีแต่แมวที่กิน พอดีมันไม่ชอบกินอะไรอย่างนี้เลย แต่มันชอบจับ จับอยู่นั่นแหละ จับจนหนูจะหมดไร่แล้ว หมานี่จับหนู ส่วนแมวนี่ไปจับอะไรรู้ไหม ไปจับ อะไรนะ จิ้งเหลนบ้างละ กิ้งก่าบ้างละ จับจนจะสูญพันธุ์แล้วมั้งเนี่ย รวมทั้งนกกระทาก็โดนแมวจับด้วย นกกระทาเต็มไร่เลยโดนจับหมดแล้วมั้งไข่ก็จะสูญพันธุ์ จะสูญพันธุ์เพราะว่าแม่นกกระทาแม่งตกใจแมวบินหนีเบิด เหลือแต่ไข่ไว้ให้เราดู พอดีเองไม่พอข้าก็จะไปแล้วนะ ข้าไม่ถ่ายเองแหละ นานเกินไปแล้ว เมื่อไหร่เองจะเจอหนูฮะ ทุกคนแค่นี้แหละ ให้พอดีมันสู้ของมันไปคนเดียว ดูมันจะจมหายไปแล้วเนี่ย ถ้าอยู่อย่างนี้นี่มันหายตัวได้ละ ด้วยพอดี หายไปทั้งตัวแล้วเนี่ย เฮ้ย พอดีไปเถอะ ไปแล้วนะ ไม่ไปก็อยู่ของเองนะ